ตอนนี้โค้ชบีอยู่ที่ตึกอาณาจักรจิวเวลรี่นะครับผมที่ใหญ่ที่สุดในกวางโจวนะครับต้องตึกนี้เลยนะครับผมเป็นตึกที่ขายส่งจิวเวลรี่ต่างๆนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับเดี๋ยวตามเข้ามาชมรายละเอียดในคลิปนี้กันได้เลยครับผมนี่คือร้านขายของเครื่องประดับนะครับที่คนไทยนะครับชอบซื้อกันนะครับแล้วเอาไปทำพุทธคุณนะครับหรือว่าเครื่องประดับสายมูทั้งหลายนะครับใครหาแหล่งนะครับของที่จะเอาไปทำเครื่องประดับสายมูนะครับนี่นะครับคุณต้องมาที่นี่เลยนะครับนี่ดูเลยนะครับนี่คืออะไหล่นะครับของอุปกรณ์เครื่องประดับนะครับที่มันจะทำลักษณะเป็นคล้ายๆทองนะครับเป็นจี้เครื่องประดับนะครับไอ้อะไรพวกนี้แหละครับที่เขาจะเอาไปทำเป็นอุปกรณ์เติมต่อจากสร้อยนะครับผมนี่นะครับมีหลากหลายมากเลยพวกใครที่เป็นสายร้อยลูกปัดนะครับสายร้อยสายทำของมูนะครับรับไปขายต่อได้เลยนะครับใครหาเครื่องประดับแบบนี้อยู่นะครับผมต้องมาที่นี่เลยครับดูครับตะปูเล็กตะปูใหญ่นะครับผมนี่มีหมดเลยนะครับหรือจะเป็นลายดอกอย่างนี้ก็มีนะครับผมนี่ตามมาดูแพนโดราตัวนี้นะครับนี่เป็นยังไงครับนี่ครับไม่ใช่ธรรมดาเกรดแบบ A บวกๆนะครับนี่ใครอยากหาของแบบนี้นะครับรับไปขายต่อนะบอกเลยคุณต้องมาที่นี่เลยนะครับนี่คุณต้องมาที่นี่เลยคุณดูแต่ละลายนี่นะครับนี่โอ้โหและเพชรที่พวกคุณเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับคือเพชรปลอมนะครับผมที่ทำเหมือนแบบเกรด A มากๆเลยนะครับเอาไว้ทำเป็นเครื่องประดับนะครับใส่สวยงามตกแต่งเก๋ๆนะครับผมเพชรโมอีฟพวกนี้อย่างนี้นะครับคุณลองดูนะครับนี่เห็นไหมครับนี่สวยๆทั้งนั้นเลยดูนะครับมันจะมีชื่อเฉพาะของเขาอยู่นะครับผมใครที่เล่นเพชรอยู่แล้วนะครับหรือขายงานประเภทนี้อยู่แล้วนะครับก็คงจะรู้จักกันเลยดูครับดูความประกายของเพชรเม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยขายแบบนี้ทั้งตึกเลยนะครับจิวเวลรี่นะครับเพชรนะครับทองนะครับหินนำโชคนะครับเครื่องประดับต่างๆนะครับผมที่คุณอยากหาทองเคพวกนี้นะครับมีหมดเลยนะครับอยู่ที่ตึกนี้เลยนะครับตอนนี้โค้ชบีอยู่ที่ตลาดขายเครื่องประดับทองนะครับผมเข้ามาดูกันเลยครับมีแต่เครื่องประดับสวยๆทั้งนั้นเลย นี่นะครับคุณดู นี่เห็นไหม นี่ ใครอยากหากำไรแบบนี้นะครับนี่ สวยมากแล้วก็ราคาถูกมากนะครับผมนี่รับไปขายต่อที่เมืองไทยได้เลยนะครับต่างหูก็มีเยอะมากๆเลยมีเยอะมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างครับผมโอ้โหตึกนี้นะครับสายจิวเวลรี่ใครที่ชอบนะครับรับประกันว่าคุณมาคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าเกิดคุณอยากมาตึกนี้ที่กวางโจวประเทศจีนแต่มาไม่เป็นนะครับรอบต่อไปโค้ชบีจะพามา
26-29 พฤษภาคม 2568 นี้
ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องการเดินทางรอบต่อไปกับโค้ชบีได้เลยเดี๋ยวโค้ชบีพาคุณมาเองครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์